ทอดหมูก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าทอดกุ้งแห้งนะคะก็จะต้องรอให้น้ำมันร้อนหน่อยนึงนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวขอจานด้วยนะคะ
ช่วงนี้เราก็จะเตรียมส่วนที่เป็นส่วนผสมของน้ำพริกผัดพริกขิงนะคะซึ่งจะมี
ค่ะ
หมูสามชั้นทอดกรอบแล้วก็จะมีส่วนของกุ้งแห้งทอดนะคะแล้วก็ปลาดุกฟูซึ่งเดี๋ยวเราจะทอดส่วนผสมเหล่านี้นะคะทีละอย่างค่ะ
หมูเราจะติดกันเป็นแพนะคะ แต่ค่อยใช้ส้อมดึงออกก็ได้นะคะ
ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเวลาทอดกรอบนะคะเขาก็จะหลุดออกมา
หลุดกัน ขั้นตอนการทำก็ไม่ยุ่งยากกันนะคะแต่ว่าเครื่องอาจจะต้องเตรียมเยอะหน่อยช่วงทำพริกแกงอะนะคะ
ก็จะ ยุ่งตรงโขลกน้ำพริกแกงซึ่งแบบเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนโขลกใช่ไหมคะเพราะบางคนก็จะแพ้ความเผ็ดของพริกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะการโขลกน้ำพริกแกงก็จะต้องค่อนข้างจะใช้เวลาสักนิดหนึ่ง แต่ว่าเวลาที่ทำออกมาแล้วนะคะความหอมของอาหารเนี่ยก็จะต่างกับน้ำพริกแกงที่เราซื้อหรือว่าถ้าท่านผู้ชมอยากจะซื้อนะคะก็เลือกร้านที่เขาทำใหม่ๆนะคะบางร้านนี่ก็ไม่ได้ทำทีละมากๆนะคะเพราะบางร้านนี่ที่ทำมากๆแล้วก็จะมีค่ะเก็บไว้นานๆก็จะมีกลิ่นเปรี้ยวนะคะของส่วนผสมที่เขาใส่เอาไว้นะคะ
ใช่ ค่ะ กะละมังใหญ่ๆนะคะ ค่ะ จะหืนๆกลิ่นเครื่องเทศนะคะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลิ่นเปรี้ยวพวกหัวหอมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้น้ำพริกสำเร็จรูปนะคะอาจจะเป็นจากกลุ่มแม่บ้านหรืออะไรที่เขาทำเป็นซองๆหรือเป็นขวดเล็กๆขายก็ใช้ได้นะคะรสชาติ
ค่ะ
นิดไหมคะ
ค่ะต้องทอดอีกนิดหนึ่ง วันนี้หมูเขาก็จะรักกันสามัคคีกันนะคะเกาะกันเป็นก้อนเลยค่ะ สมานฉันท์มากเลยหมู
เดี๋ยวเรามาเอาส้อมดึงออกทีหลังก็ได้ค่ะค่ะ
ค่ะเดี๋ยวทอดให้กรอบสักนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าไม่กรอบนะคะเวลากินแล้วก็จะเหนียวแล้วก็จะแข็งค่ะ
ค่ะ หมูห้าสิบกรัมทอดแล้วก็เหลือนิดเดียวนะคะไม่เยอะ
ค่ะ ไม่ได้ไม่ได้ใส่มากนะคะ
ค่ะเพราะเราใส่แค่เอากลิ่นความหอมของหมูสามชั้นเท่านั้นนะคะ ทอดกุ้งแห้งต่อนะคะ
ค่ะ
กุ้งแห้งนี่ก็ทอดให้กรอบเหมือนกันนะคะ
ค่ะ กุ้งแห้งนี่ก็ต้องเลือกที่เป็นกุ้งตัวเป็นแบนหน่อยนึงนะคะเวลาทอดแล้วก็จะกรอบ
ค่ะ กุ้งแบบที่ใส่ผัดไทยใช่ไหมคะ
ค่ะ กุ้งก็ต้องทอดเผื่อที่ขึ้นมาแล้วจะดำด้วยนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวทอดพอเห็นสีกำลังดีในกระทะขึ้นมาเผลอหน่อยเดียวนะคะดำเลยนะคะ ค่ะใส่ไว้รวมกันเลยค่ะ
ขั้นตอนต่อไปแล้วก็ทอดปลาดุกฟูนะคะ
ค่ะ ต้องใช้น้ำมันร้อนจัดสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ
วันนี้เตาอาจจะไม่ร้อนมากนะคะ เราจะใส่ทีละหน่อย เอาสักทีเขียนนิดนึง ปลาดุกนี่ต้องทอดให้กรอบนะคะให้เหลืองสักนิดนึงเพราะว่าถ้าทอดไม่กรอบเวลาที่ผัดแล้วน้ำพริกก็จะไม่ค่อยกรอบนะคะ
เลื่อนมาเตาใหญ่ใช่ไหมคะปิดเตานี้ค่ะ
ค่ะ
อันที่สองค่ะ ตอนนี้จะไฟแรงหน่อยนะคะ
ค่ะใช้เตานี้นะคะไฟจะแรงกว่า
นิดนึงไหมคะ
ค่ะ
วันนี้กลิ่นตลบอบอวนนะคะ มีแต่ของทอดทั้งนั้น
ค่ะวันนี้จะ เป็นกลิ่นที่กลิ่นของเนื้อปลานะคะที่ทอดนะคะ
ค่ะ
ทอดนะคะพอเริ่มกรอบนะคะเราก็จะเขี่ยค่ะเขาจะได้ ไม่ไม่
ไม่ติดกันมาก
ค่ะไม่ติดกันมากค่ะ เขี่ยกระจายนิดหนึ่ง
เหลืองพอไหมคะสีทอง
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเหลืองมากก็จะไหม้เร็วเลยนะคะ
ค่ะ เวลาใส่ปลาต้องถอยหลังสักสามก้าว กลัวน้ำมันกระเด็น
แล้วเราไม่มีที่ดูดควันด้วยนะคะ
ค่ะ พอดีตะหลิวสั้น
อะไร นี่ค่ะ นี่เนาะ
เดี๋ยวให้ที่สุดให้กระจาย มันก็จะกระจายอีก มีส่วนที่ทอดแล้วด้วยนะคะ
ค่ะ นี่เรา
ค่ะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทน้ำมันออก
น้ำมันที่เหลือเราเทออกนะคะ แล้วก็เอาส่วนที่ ก้นกระทะนิดหน่อยมาเพื่อผัดพริกแกงนะคะ
ค่ะ
เห็นไหมคะ นี่ยังติดอยู่นะคะตอน โอเคค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะผัด ส่วนของน้ำพริกแกงนะคะ
พริกแกงนะคะ
ค่ะ เราเตรียมส่วนของเอ่อปลาดุกแล้วนะคะหมูสามชั้นทอดแล้วนะคะเราก็จะน้ำพริกแกงลงไปผัด
ขั้นตอนนี้ฉุนมากเลยนะคะ ฉุนพริกแกงนะคะ
การผัดน้ำพริกแกงนี่ก็จะต้องผัดให้หอมนะคะ เพราะว่าถ้าไม่หอมนี่ก็จะเวลาที่รับประทานมันก็จะไม่อร่อยนะคะมันจะมีกลิ่นของเครื่องแกงที่ไม่สุกนะคะ